ไกด์ อ่ะเอาไมค์ไปก่อน
ทำไมมีอะไร
เนี่ยลูกค้าบอกว่าปั๊มอ่ะ บี เค แปดสิบ เราอ่ะของปลอม
แรงดัน taki ตัวขายดี
ใช่ตัวสีทองอ่ะ เออ นั่นแหละ
โหมันไม่ปลอมลูกค้าเดี๋ยวผมพามาดู
อ่ะ
นี่เลยวันนี้ของเพิ่งเข้ามานะ ลูกค้าบอกว่าตัวสีทองตัวนี้ของปลอมใช่ไหม
ใช่ตัวนี้เลยเนี่ย
คือจะบอกอย่างนี้ครับลูกค้า taki เนี่ยอ่าปกติเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะไม่แปลกที่ลูกค้าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับคือต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้ของเรานะครับเป็น taki แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะผลิตจากของโรงงานของ taki แท้นะครับเพราะว่า จำนวนเราสั่งค่อนข้างเยอะนะครับนะหลักหลายร้อยตัวนะผมนะเราก็สั่งทำสีพิเศษให้นะลูกค้านะเป็นรุ่น limited เลยก็ว่าได้นะครับนะสีสวยมากนะก็คือมีสองสีแต่ว่าตอนนี้ขายดีมากนะแล้วสีทองเนี่ยมันหมดนะครับนะเราก็เลยเหลือสีนี้แทนนะ แล้วบอกเลยนะว่าทำไมถึงขายดี เพราะว่าตอนนี้เราจัดโปรนะ จากปกติเนี่ยอยู่หมื่นเก้า หมื่นเก้าเกือบสองหมื่นนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทเป็นไงถูกไหม
นั่ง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 ก่อน
แล้วส่งฟรีนะเอ้าแล้วส่งฟรีนะผมบอกเลยนะตัวนี้สองใบพัด
เออนั่งก่อน
taki แท้แน่นอนนะซื้อกับเก้าเก้าสบายใจได้ครับนี่นี่ดูสวยมากลองเข้ามาดูนะครับ อ่ะคุณนัทลองลองพามาดูหน่อยอ่ะ เหมือนกันทุกจุดนะครับนะ
แต่นี้เขาจะใหม่กว่า
ใช่เพราะของเพิ่งมานะแต่เหมือนกันทุกจุดนะเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะ
แท้แน่นอน
ใช่อ่ะมาตอบคำถามให้หายสงสัยนะ นะครับนะแท้แน่นอนนะคุณภาพ ดีแน่นอนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวไปบอกลูกค้านะว่าของเราของแท้นะยืนยันไปเลยนะแล้วก็รับประกันสินค้าให้ลูกค้าด้วยนะครับทิ้งเบอร์โทรไหม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง ห้า ห้า สี่ สี่ ห้าครับนะเก้าเก้าการเกษตรครับ